กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับช่อง Saowanee in Sweden ยามมาโชว์แซบโชว์ไห้อีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้านี่สาวเหลือหน่อยได้ปลาแซลมอน อัน ซอสนะจ๊ะเนาะ ปลาแซลมอนจ้ะทุกคนจ้าดองซอสนะจ๊ะเนาะแล้วก็กุ้งจ้ะทุกคนจ้า กุ้งสดนะจ๊ะเนาะมามาอยากมาแซ่บกับสาวเหลือหน่อยเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าปลาแซลมอน ดองไว้สองคืน ดองไว้เนี่ยนะจ๊ะเนาะมามาอยากมาแซ่บกับสาวเหลือหน่อยเด้อจ้ะเด้อพูนะ ชิมมึงก่อนเนาะจ้ะเนาะ อืมอืม อืมอืมครับ อืม ว้าว มาจากทุกคนจ้า มันอยากมาแซ่บกับสาวเหลือหน่อยนะจ๊ะเนาะผักมีมากมายซะเกินเด้อจ้ะ อืม ห่อ สาหร่ายเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จิ้มนี่เลยจ้ะทุกคนจ้ะ อืมอืมอืม ครับ ครับครับ อืมอืม อืมกระเทียม อืมทุกคนจ๋านะ อืม อืมแซ่บ โอ้ยแซ่บจ้ะทุกคนจ๋าปลากิโลเกือบกิโลแล้วจ้ะเนาะ อืมครับ อืม อืม โอ้เผ็ด เผ็ดจ้ะทุกคนจ๋า อื้อหือ อื้อหือ ไปแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ขอบบุญเนาะขอบคุณมากมายเนาะจ้ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden จ้ะทุกคนจ๋า ปลากับกุ้งนี่ก็โลนึงพอดีเลยเนาะจ้ะเนาะกินบ่หมดอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า เอาไว้กินรอบหน้าแล้วจ้ะเนาะไปแล้วจ้าสวัสดีเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้าขอบบุญและขอบคุณมากมายเนาะจ้ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden จ้ะเผ็ดพอดีเนาะจ้ะเนาะไปแล้วจ้ะจะไปนั่งไห้ก่อนเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้าสวัสดีเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้า